เหรียญ 2 บาทที่ระลึกครบรอบ 50 ปีพ.ศ. 2538 เหรียญแบบนี้ปัจจุบันปี 2023 มีราคาเท่าไหร่ ตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดู ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ สวัสดี ทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามาแบบใหม่ๆเยอะมากนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับผม และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะฮะ ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับคนทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าธนบัตรเก่าถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใด ทำให้หลายๆคนทำให้ทุกคนไม่พอใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ใช่ผมไม่รู้นะครับ ผมก็รู้นะครับ เข้ามาสองช่องผมนะฮะ แล้วบางคนก็ เจอแบบเปลี่ยนช่องมาอวตารมาด่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ประมาณนี้นะครับผม และขอบคุณสำหรับ FC ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผมขอบคุณมากเลยนะฮะ โอเคนะครับผมทุกคนเข้าเรื่องเลยนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญ2 บาทที่ระลึกนะครับผม ครบ 50 ปีนะฮะพ.ศ. 2535ไอยขออภัยนะครับผมพ.ศ. 2538นะครับ แบบนี้เก็บสะสมได้ไหมมีราคาเท่าไหร่ตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดูกันนะครับไป โอเคนะครับผมทุกคนเหรียญแบบนี้ไม่มี เหรียญแบบนี้ไม่มีราคาหลักพันหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยก็คือว่าแล้วแต่แต่ละช่องเขาซื้อไม่เหมือนกันนะครับ300กว่าบาท400 200กว่าบาท คือ300กว่า400กว่า200กว่านี่ก็คือตามความเป็นจริงที่ผมซื้อมานะครับ ไม่ใช่ต่อเหรียญนะ ฟังให้จบนะ คุณต้องฟังให้จบก่อนนะครับ ไม่ใช่ต่อเหรียญต่อแผงแผงหนึ่งก็จะมีชุดหนึ่ง20กว่าเหรียญนะฮะ ก็200-300นะประมาณนั้นนะครับ ถ้าเหรียญหนึ่ง200-300ก็ไม่มันไม่ใช่แล้วนะครับ ผมเหรียญแบบนี้200-300 บาทมันไม่ใช่นะครับ ไม่ถึงนะครับผม ไม่ต้องไปหวังว่าหลักพันหลักพันเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าชุดหนึ่งก็ประมาณ300กว่าบาท400 200กว่าบาท เต็มที่แล้วครับ ผมประมาณนี้นะฮะ เก็บสะสมไว้ได้นะครับ ผมขายไม่ได้ก็เป็นอะไรล่ะครับ ผมใช่ไหมล่ะของพ่อหลวงเก็บได้หมดแหละครับประมาณนั้นนะฮะ ก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมคิดว่านะผมคิดส่วนตัวนะครับผม โอเคนะครับ ก็ช่องนี้ เหมาะสำหรับมือใหม่จ๋าหาความรู้แบบเรื่องราคาแบบ ความจริงอะเอาง่ายๆอะเรื่องความรู้อาจจะมีบ้างไม่มีบ้าง แต่เรื่องราคาก็ ช่องนี้เหมาะสำหรับมือใหม่จ๋านะฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปมันต่อเลยนะครับบาย โอเคนะครับเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้ครับทุกคนเอาเป็นว่าเหรียญนี้เก็บสะสมไว้ได้นะครับ ที่ใครจะบอกว่าเหรียญหนึ่งราคาหลักร้อยหลักพันไม่ถึงนะครับผมเหรียญหนึ่งก็ตกหลักสิบนะครับผมหลักสิบนะฮะ เพราะว่า ผมซื้อมาชุดหนึ่งก็300กว่าบาท200กว่าบาทนะครับจำไม่ได้แล้วครับมันนานมากแล้วนะครับผม200กว่าบาทหรือ300กว่าบาทนะครับแต่ว่าบางช่องก็อาจจะเป็นแบบ2 บาทที่ระลึกอย่างอื่นด้วยนะฮะ400 บาทประมาณนั้นนะฮะ ก็อย่าเชื่อผมที่ผมพูดมาทั้งหมดนะฮะ ถ้าใครไม่ชอบเลื่อนผ่านนะครับผมมันก็ง่ายนิดเดียวนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ตกหล่นอะไรไปบ้างขาดเหลืออะไรไปบ้างใครที่เป็นอาจารย์เข้ามาสอนเข้ามาบอกได้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าผมจะมาพูดถึงเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2541นะฮะ มีราคาเหรียญละ800ถึง 1,000 บาทบ้าง 5,000 บาทบ้าง 3,000 บาทบ้างจริงไหมอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับตกหล่นอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะฮะทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ